ที่เราเห็นเนี่ยรอบๆเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มาครั้งแรกในประเทศไทยหลายแบรนด์เลยเขาเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกเขาก็อยากได้
อ่า
location ที่ดีที่สุดมี traffic ที่ดีมีกำลังซื้อที่ดี อย่างที่นี่โดยเฉลี่ยเรามีอยู่แสนห้าหมื่นคนต่อวันเรามีเกิน สองหมื่น อีเวนต์ต่อปีนี่ถือว่าเยอะมากเครือข่ายของเราเนี่ยไม่ได้แค่อยู่แค่กรุงเทพอย่างเดียวเรียกว่า cover ทั่วประเทศละ
อะไรที่ทำให้ทั้งแบรนด์ดังระดับโลกและของไทยเนี่ยเลือกที่จะมาปักหมุดธุรกิจอยู่กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลคะ รู้หรือไม่คะว่าปัจจุบันนั้นนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลที่บริหารงานโดยเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยสามารถดึงดูด traffic นะคะได้มากถึง ห้าร้อย ล้าน visit ต่อปีค่ะและในจำนวนนี้เนี่ยมากถึง หกสิบเจ็ด ล้าน visit เนี่ยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งต้องบอกว่า traffic เหล่านี้ถือเป็น quality shoppers ที่เป็นกลุ่มลูกค้าระดับกลางถึงบนนะคะที่มีกำลังซื้อสูงและปัจจุบันนะคะถ้าพูดถึงแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกมาเปิด first time in Thailand เนี่ยก็มักจะเลือกมาอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยแหละค่ะและมากถึง ห้าสิบ แบรนด์นะคะที่เลือกเปิด flagship store และบางสาขาในนั้นเนี่ยนะคะสามารถทำยอดขายได้ในระดับ top rank กันเลยทีเดียวค่ะและศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะได้รวบรวมเอาแบรนด์ร้านค้าไว้มากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ร้านค้าซึ่งเรียกว่ามากที่สุดในกลุ่มศูนย์การค้าไทยค่ะนอกจากเรื่องของ strategic location แล้วยังมีเหตุผลอะไรอีกบ้างที่ทำให้แบรนด์ดังทั้งในไทยและระดับโลกเลือกที่จะมาปักหมุดทำธุรกิจที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลวันนี้นะคะทีน่าชวนทุกคนมาหาคำตอบกันกับคุณอิสเรศจิราธิวัฒน์ค่ะ อย่างที่เราได้เห็นนะคะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยหลายๆพื้นที่เรามักจะเห็นเป็น global brand แบรนด์ระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบรนด์ใหม่ๆที่เลือกมาเปิดตัวนะคะในประเทศไทยเนี่ยก็มักจะเลือกพื้นที่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลนี่แหละแล้วส่วนใหญ่ก็จะไวรัลทุกครั้งเลยอยากให้คุณแกะเล่าให้ฟังถึงวิธีการทำงานกับแบรนด์เหล่านี้รวมไปถึงส่วนที่ศูนย์การค้าอย่างเราอะค่ะช่วยในการแบบสนับสนุนให้เขามีแคมเปญที่ประสบความสำเร็จในช่วงเปิดตัวนี้เราทำอะไรไปบ้างคะ
ครับ ครับผม อ่า อืม อืม ที่จริงก็เราก็ยืนอยู่ตรงนี้พอดีนะฮะตั้งแต่ที่เราเห็นเนี่ยรอบๆเราเนี่ยตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มาครั้งแรกในประเทศไทยหลายแบรนด์เลย
ค่ะ อ่า อ่า
จะเป็น Cheesecake Factory หรือจะเป็น Shake Shack ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นสาขาแรกของเขาเลยที่มาเปิดในประเทศไทยแล้วก็เราก็ได้รับโจทย์มาใช่ไหมฮะว่าเขาต้องการร้านค้าแบบนี้ไซส์ประมาณนี้คืออยู่ดีๆเราจะหาพื้นที่เกือบพันตารางเมตรให้ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยไม่ง่ายใช่ไหมฮะเราก็ต้องดูเวลาที่เหมาะสมแล้วมีการ
อืม อ่า
renovate ศูนย์การค้าแต่พอเขามาเปิดแล้วเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นก็คือทีมงานของเราเนี่ยก็เข้าไปทำงานร่วมกับทีมงานของเขาเขาเปิดแล้วเนี่ยเขาต้องการลูกค้าแบบไหน
อืม
ต้องการสื่อแบบไหนนะที่จะเผยแพร่ออกไปให้ให้ลูกค้าทั่วๆไปทราบได้ว่า ร้านเขามาเปิดแล้วใช่ไหมทีมการตลาดของเราเนี่ยก็ก็เชี่ยวชาญ
ค่ะ และที่สำคัญก็มี traffic ให้เขาอยู่แล้วด้วย
ตรงนี้ ใช่ถูกต้องเดี๋ยวที่นี่เราก็เข้ามาถึงโดยเฉลี่ยเรามีอยู่แสนห้าหมื่นคนต่อวันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยมอบให้กับคู่ค้าของเรา
นะ
แต่ว่าไม่ใช่แค่แบรนด์ที่เขาอาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้วในเมืองไทย
ใช่
อย่างตัวของแบบ Shake Shack หรือ Cheesecake Factory เขามีเครืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เขาก็อาจจะพอรู้ตลาดบ้าง แต่ว่าใช้ความชำนาญของเราส่วนเพิ่มเติมในการที่จะผลักดันให้แบรนด์มันเกิดได้ รวมถึงเรื่องของพื้นที่ด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีแบรนด์
ใช่ ครับ
global อีกหลาย
อ่าใช่ฮะ
ๆแบรนด์ที่อาจจะยังไม่เคยมาเมืองไทยเลย
ถูกต้อง
แล้วเข้ามาปุ๊บก็ success มาก viral มากอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้
ใช่
Pop Mart เป็นตัวอย่าง
อ่า
อยากให้คุณแกะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าการมาของ Pop Mart และสิ่งที่ ซี พี เอ็น ช่วยในการ build viral ให้มันเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
ครับ ครับร้านร้าน Pop Mart เนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นธุรกิจเรียกว่าเป็นธุรกิจใหม่เลยคุณดีน่าเราวางแผนกันประมาณห้าปีล่วงหน้าเลยหนึ่งปีเราจะเปิดตรงนี้นะ
ใหม่มาก อืม อ่า
ปีที่สองจะมีที่ไหนกับสี่สิบกว่าศูนย์ที่เรามีเนี่ยและกำลังซื้อเนี่ยของแต่ละศูนย์เนี่ยก็ก็เยอะไปหมดเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็อยู่กับเราประมาณ
ค่ะ อืม
สามสี่ ที่แล้วนะฮะ
อ่า
แล้วก็เปิดขึ้นมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เรียกว่าอันดับหนึ่งเลยดีกว่า
ค่ะ
ของสาขาที่อยู่ในโลกเขาเลยก็มีสี่ร้อยกว่าสาขานะ
อ๋อ ค่ะ
และอันนี้ก็เป็นสาขาที่อันดับหนึ่งได้ได้ที่ดีที่สุดเลยนะฮะ
ทำรายได้ สูงสุดในโลกของ Pop Mart
สูงสุดในโลกของเขาเลย
เดินมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องถามคุณแก่ละค่ะว่าอะไรที่ทำให้แบรนด์ต่างๆ
ครับ
ทั้งแบรนด์ดังระดับโลกและของไทยเนี่ยเลือกที่จะมาปักหมุดธุรกิจอยู่กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลคะ
ถ้าเกิดเราคุยกับคู่ค้าของเราเนี่ยว่าถามว่าว่าทำไมถึงเลือกเลือกเราหรืออะไรเงี้ยนะอย่างเช่นอย่างมิโดริเนี่ยมามาจากญี่ปุ่นที่เพิ่งมาเปิดไม่ไม่ปลายปีที่แล้วฮิกินิกุชูโคเมะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นแฮมเบอร์กที่มาครั้งแรกในประเทศไทยเลยหลายร้านเนี่ยผมคิดว่าเขาเขา
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
survey แล้วแหละเขาอยากจะไปที่ไหนลูกค้าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าลูกค้าของเราเนี่ยที่มี purchasing power ที่ที่ดีเรียกอย่างนี้ดีกว่านะที่อยู่ในศูนย์การค้าของเราจำนวนศูนย์การค้าที่เรามีในประเทศไทยด้วยใช่ไหมฮะคู่ค้าของเราที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มองสาขาเดียวหรอก
อืม ค่ะ อืม อืม
มาถึงเขาก็ต้องมองโอกาสที่จะขยายโอกาสที่จะเติบโตนะได้ในประเทศไทยผมว่า
อ่า
working relationship ของของเราระหว่างเรากับคู่ค้า
อืม ค่ะ อ่า
คือเข้ามาในเซ็นทรัลพัฒนาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาถึงเราเซ็นสัญญาเช่าพื้นที่กันสองร้อยตารางเมตรแล้วจบกันไปเข้ามาประเทศไทยแล้วจะทำยังไงจะเปิดที่ไหนมีลูกค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเขาหรือเปล่าหลังจากนั้นเข้ามาเสร็จมีทีมการตลาด
อ่า อ่า อืม ค่ะ
ที่ช่วยดูอีกแบบ communication กับ social media เราทำขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะลึกซึ้งและเยอะมากเรามีทีมงานที่
ค่ะอ่า
dedicate ทำตรงนี้เป็น
อืม
เฉพาะเลยโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นอย่างตอนนั้นร้านร้านซูชิที่เข้ามาใหม่ในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ขึ้นจอ
ช่วยโปรโมทเต็มที่
เรียกว่าช่วยโปรโมทเต็มที่เลยโซนนี้ก็เป็นเป็นอีกอย่างแล้วผมคิดว่าอีกอย่างหนึ่งสำคัญคือเราเนี่ยไม่ได้เป็น
ค่ะ
retail developer อย่างเดียว
ค่ะ
ถือว่าเราเป็น mixed use developer แล้วกันคุณดีน่านะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นศูนย์การค้าใหม่ของเราแล้วกันที่กำลังจะเปิดอีกไม่นานนี้ Central Park
ค่ะ
มีรถไฟฟ้าตัดสองสายทั้ง บี ที เอส ทั้งทั้ง เอ็ม อาร์ ที และที่สำคัญพอเป็น mixed use development เนี่ยเรามีทั้งโรงแรมที่เปิดไปแล้วโรงแรมหกดาวของ
ค่ะ
Office ก็จะเปิด
อืม
นะแน่นอน core หลักคือศูนย์การค้าก็จะเปิด เสร็จแล้วปีหน้าเดี๋ยวก็จะมี residential ที่จะเปิดอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของเราครบจริงๆเลย
อืม ค่ะ
เรียกว่าเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ
อ่ามี captive demand รออยู่แล้ว
แล้วแต่เดินมาเมื่อไหร่ก็ได้มีครับเดี๋ยวรออยู่แล้วนะตรงนี้แหละที่เขาก็มีความเชื่อมั่นในเราตรงนี้ด้วย
ค่ะ อ่า ต้องเรียกว่าสำหรับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยนะคะ
ใช่
นอกเหนือจากกลยุทธ์ที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการเลือกทำเลของศูนย์ที่ดีจนทุกคนปฏิเสธไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม ครับ
Ecosystem ถ้าฟังจากที่
ใช่อ่าใช่ฮะ
คุณแก่เล่าให้ฟังเนี่ย คือเราแข็งแรงจริงๆ
ครับ
อย่างที่คุณแก่ได้เล่าให้เราฟังกันไปนะคะ ว่าหนึ่งในจุดแข็งสำคัญของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยก็คือการที่ไม่ว่าจะเป็น Luxury Brand เวลาที่เขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาสามารถขยายสาขาและเติบโตไปกับเราได้
ครับ แบรนด์ Luxury ที่เขาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเอ่อก็เข้ามาหลายปีแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เขาเติบโตไปกับเราก็แน่นอนพอมากรุงเทพเขาก็มีโอกาสขยายละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปกับเราเนี่ยที่เราเห็นนั่นน่าเห็นตอนนี้ก็คือภูเก็ต
ค่ะ อ่า อ่า
นะภูเก็ตเนี่ยก็ก็ก็สามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดเติบโต
ค่ะ อ่า
เร็วมากนะฮะ
อืม
ก็แบรนด์แบรนด์เหล่านี้ที่เป็น Luxury Brand เนี่ยก็ไปขยายกับเรามาประมาณ ห้า ปีละในเครือข่ายของเราเนี่ยใน Central Group เนี่ยเราก็มีที่เราเรียกว่า Central Group Europe
อ่า
นะอีก แปด ประเทศที่ที่
ค่ะ
Luxury Brand เหล่านี้เนี่ยไปกับเรานะฮะครบทั้ง
ว้าว
แปด ประเทศเลยก็มีประมาณ สี่สิบ กว่าห้างสรรพสินค้า ถึงเรียกว่าเอ่อ network และ partnership ที่ที่ที่ดีที่เรามีกับกับแบรนด์เหล่านี้นะฮะอันนี้ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึง Luxury ใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่จริงๆ เราต้องบอกว่านอกเหนือจาก
ใช่
Luxury Brand ที่สามารถมาขยายโอกาสการเติบโตกับทางเซ็นทรัลพัฒนาแล้วเนี่ยนะคะ จริงๆ แล้วแบรนด์อื่นๆ ที่เราเห็นว่าเป็น rising star ทั้งหลาย
อืม
เวลาที่เขาอยากจะขยายหรือเติบโตเนี่ยเขาก็มุ่งหน้ามาหาทาง ซี พี เอ็น เหมือนกัน อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ครับ
นี่ก็คือแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาตลาดบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ก็ ก็เรียกว่าเข้ามาสักสองปีแล้วแหละตอนนี้ใช่ไหมฮะต้องบอกก่อนว่าที่จริงมีหลายหมวดเลยนะหลาย
ค่ะ
category เลยแหละของของคู่ค้าของเราที่เข้ามาในเมืองไทยเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ขยายไปกับเรา
ค่ะ
แน่นอนเขาเป็นแบรนด์ global เลยแหละนะฮะมีเป็นร้อยสาขาทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกเขาก็อยากได้location ที่ดีที่สุดสำหรับเขา มีtraffic ที่ดีมีกำลังซื้อที่ดี
อืม
ก็เปิดโอกาสให้เขา ไปอีกหลายที่เลย
ค่ะ
นะเครือข่ายของเราเนี่ยไม่ได้แค่อยู่แค่กรุงเทพอย่างเดียว
อ่า
เรียกว่า cover ทั่วประเทศละหรือในเครือ Inditex เนี่ย
อ่า
นะฮะบริษัทเหล่านี้เนี่ยถ้าเข้ามาเปิดในไทยเนี่ย อาจจะมี หกสิบเจ็ดสิบ สาขาละ
อ่าอย่างแบรนด์ Zara
Zara นะ
อ่า
Uniqlo เนี่ยมีหกสิบเจ็ดสิบสาขา
ค่ะ
คือ สี่สิบ สาขาก็อยู่กับเราละนะ
อ่า ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเป็น solution จริงๆนะคะ ก็คือมาเริ่มจุดประทัดที่ใจกลางเมืองก่อน prime area ที่สุดก่อน
ใช่
แล้วหลังจากนั้นมองในแง่มุมของการเติบโตเราก็มีพร้อม support ในหลากหลายทำเลที่เขาต้องการ
ใช่แน่นอนครับ
นะคะแต่นอกจากแบรนด์จากต่างประเทศแล้วก็ต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยทาง
อืม
ซี พี เอ็น เองก็ยังสนับสนุนแล้วก็ให้ความสำคัญกับการเติบโตของแบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์ที่น่าจับตามากๆนะคะ
ครับ ครับ
เราทำอะไรไปบ้างสำหรับส่วนของการส่งเสริมแบรนด์ไทยเหล่านี้คะ
อ่าใช่ใช่เลยครับแบรนด์ไทยสำหรับเราเนี่ยก็ก็สำคัญมากนะฮะเพราะว่า ที่จริงถ้าไม่มีแบรนด์ไทยมา support เราตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เราเปิดศูนย์ค้าแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเราก็คงไม่มี
ค่ะ
ซี พี เอ็น ในวันนี้ เครือ Minor Group นะฮะเครืออย่างเช่นเสื้อผ้าของ Jaspal นะในเครือ
ค่ะ
เอ ทู แซด เครือร้านอาหารอย่างเช่น เอ็ม เค เช่นกลุ่มร้านอาหาร Fuji นะฮะพวกพวกนี้เนี่ยก็คือมากับเราตั้งแต่แรกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคู่ค้าที่ดีกับเรามาก
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็มีน้องใหม่ๆนะฮะที่
อา
entrepreneur ที่เข้ามาเปิดร้านใหม่เยอะแยะเลยนะจะเป็นอย่างเช่น
อืม
Gentlewoman ใช่ไหม Gentlewoman ก็มา
Gentlewoman โอ้ร้านใหญ่มาก
ก่อนที่เขาจะมาเป็นแบรนด์ Gentlewoman เนี่ยเขาก็มีแบรนด์อื่นก็เปิดสาขาแรกกับเราก่อนมาก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จมากเลยแล้วก็ดีใจไปกับเขาแล้วก็
อา
สามารถมาเปิดกับเราได้หลายๆสาขาแล้วแล้วตอนนี้เปิด flagship เลยเกินพันตารางเมตรอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้อย่างเช่นนะฮะ
อา ว้าวได้เห็นว่ามีจัดโซนเลย
Curate ใช่ฮะเราก็มีใช่ถูกต้องเลยเมื่อกี้ที่ที่เราเดินผ่านแล้วก็
อา
curate โซนใหม่ขึ้นมาเลยนะฮะชื่อโซนที่ว่า
อา
Common and
อ๋อ
ก็เป็นโซนเรียกว่าแบรนด์ไทยกว่า พันห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ยนะฮะเออเป็นหลายร้อยแบรนด์เลยอยู่ในนั้นเพื่อที่ให้เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้มีโอกาส
ค่ะ อืม
มาขายในใจกลางเมืองเลย
ค่ะ
ตรงนี้แหละก็คือที่ที่เราคิดว่าเราก็อยากจะสนับสนุนคู่ค้าของเราให้ให้มาเปิดกับเรา
เหมือนเป็นพื้นที่นะคะที่ทาง ซี พี เอ็น ตั้งใจอยากจะให้โอกาสกับแบรนด์ไทยไม่ว่าคุณอาจจะยังเล็กอยู่แต่ถ้าเราเห็นศักยภาพเนี่ยเราก็เปิดพื้นที่ให้เลยได้มาลองเปิดตลาดตรงนี้กันแล้วหลายๆรายเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นมาจากพื้นที่เล็กๆของทางเครือเซ็นทรัลนี่แหละใช่ไหมคะ
นะ ใช่ฮะ ไม่ ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะ
และนอกจากนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ทีน่าถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นของทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยก็คือเรื่องของการวาง
ครับ
flow การเดินในห้างนะคะซึ่งเข้าใจว่าคุณแก่และทีมให้ความสำคัญมากๆเพราะจริงๆแล้วการที่คนจะมาเดินจะดึง
ใช่ฮะ
traffic ได้ให้มาอยู่ได้เยอะและนานเนี่ยมันก็คือเรื่องของบรรยากาศด้วยใช่ไหมคะตรงนี้เราตั้งใจและออกแบบไว้ยังไงคะ
มัน ใช่ฮะ ถูก ถูก ถูกต้องเลยครับคุณทีน่าตรงเนี้ยผมเรียกว่าสำคัญที่สุดเลยโลของลูกค้าที่เดินในศูนย์เนี่ยเราเดินเราเห็นลูกค้าบางทีลูกค้าเดินมามาตรงนี้เอ๊ะทำไมเขาต้องเดินต่อไปทางซ้ายทำไมต้องเดินต่อไปทางขวาถ้าเราเอาร้านค้าที่ดีดีที่สุดทั้งหมดหรืออยู่ในหมวดเดียวทั้งหมดมาอยู่ในโซนเดียวเนี่ยเขาอาจจะมาตรงนี้ทั้งหมดแล้วอีกโซนนี้ก็ไม่ไปแล้วสิอะไรเงี้ยโซโซตรงเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วผมคิดว่าคู่ค้าของเราเนี่ยก็ไว้วางใจเราจากประสบการณ์ที่เรามี
อ่า เข้าใจ เออ อืม
คือไม่ใช่ว่าเราเปิดศูนย์ค้ามาทีนึงเเราปล่อยให้ร้านค้ามาอยู่ตรงไหนก็ได้ขายพื้นที่เสร็จก็จบก็ไม่ต้องทำอะไรละ
อ่า
จากนั้นก็ไม่ใช่เซ็นพัฒนาละใช่ไหมฮะ
จริงเลยค่ะเพราะสังเกตว่าถ้าได้มีโอกาสมาเดินช้อปปิ้งที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกที่มันมาจากความตั้งใจและประสบการณ์
ใช่ ใช่ฮะ
ที่ทีมของ ซี พี เอ็น เนี่ยเก็บเกี่ยวมานาน
ใช่ครับ
แล้วก็ดีไซน์ flow ไว้เป็นอย่างดีเพื่อที่จะ benefit ให้กับคู่ค้าก็คือผู้เช่าทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเอง
ครับ ผู้เช่าทุกคนใช่ ใช่ครับ
มานั่งคุยกันตรงนี้เนี่ยนะคะก็อยากให้คุณแก่ช่วยสรุปให้ฟังสักนิดนึงค่ะสำหรับข้อได้เปรียบของการที่คู่ค้าของเราหรือว่าผู้เช่าอะค่ะเขาจะเลือกมาเปิดพื้นที่ทำไมตอนนี้
อืม
ทุกคนควรจะพิจารณา option ของการมาเปิดพื้นที่ในศูนย์การค้ามากกว่าการแบบเปิด
ใช่
stand alone ค่ะ
ลองโซนใช่ฮะ
อืม
หลักๆเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนก็เรื่อง location ก่อนแล้วแหละนะ
อืม
location เพราะศูนย์การค้าเราเนี่ยสี่สิบ กว่าศูนย์เนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ย location ต้องดีที่สุดจริงๆ
ค่ะ
เพราะประเด็นที่สองก็คือ reputation ของบริษัทเรานะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญการที่เรา
ค่ะ
สร้างชื่อเสียงสร้างความมั่นใจ
อืม
สร้างความไว้วางใจให้กับคู่ค้าของเรามาโดยตลอดเนี่ย
ค่ะ
สี่สิบ กว่าปีเนี่ยสามหลักๆก็คือ traffic นี่แหละ
ค่ะอา
ตรงนี้ก็สำคัญคือไม่ใช่ว่า
ค่ะ
traffic จำนวนอย่างเดียวนะ
อืม
จำนวนสำคัญแต่ว่ากำลังซื้อด้วยนะตรงนี้สำคัญกว่าอีก
อืม ค่ะ
นะนอกเหนือจากนั้นก็กิจกรรมที่เราจัดในศูนย์ก็เช่นเดียวกันผมว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยเรามีเกิน สองหมื่น อีเวนต์ต่อปี
อืม
นะนี่ถือว่าเยอะมาก
ค่ะ
แล้วกิจกรรมตรงนี้แหละที่ดึงให้ลูกค้ามาใช้บริการในศูนย์การค้า
อา
ร้านค้าของเราเนี่ยก็ได้ได้ประโยชน์ไปด้วยนะ
อื
แล้วตรงกันข้ามกันพอเรามีร้านค้าดีๆมาแล้วเนี่ยคู่ค้าเรามาเปิดเนี่ยลูกค้าก็อยากมาเช่นเดียวกันต่อไปนี่ผมคิดว่าเกี่ยวกับจะเกี่ยวกับมุมมองการตลาดละ
ม ใช่ อืม
ทีมการตลาดเราเนี่ยก็มีจัดแคมเปญ นะฮะโอ้เรียกว่าปีนึงก็เป็นหลายพันแคมเปญเหมือนกันนะในทุกศูนย์การค้า
อืม ค่ะ
นะครับแคมเปญนี้จะเป็นแคมเปญเล็กๆทุกแบงก์โปรโมชั่นบัตรเครดิตก็เป็นอะไรที่ทำให้คู่ค้าเราขายดีขึ้น
กับโปรโมชันบัตรเครดิตบ้าง อา
ทำให้คนอยากมาใช้จ่ายมากขึ้นนะฮะ
อืมพอเห็นมีโปรโมชันปุ๊บก็กระตุ้นนะคะ
so ใช่กระตุ้นให้เขาเข้ามาใช้จ่ายใช
กระตุ้นการจับจ่ายอื่
ว่ามากขึ้น
ม
แล้วก็มี ecosystem ที่เราเรียกว่า The One
อา
นะ The One ตรงนี้เราก็มี ลูกค้าที่อยู่ใน The One กับเราเนี่ยยี่สิบสอง ล้านราย
ว้าว
นะฮะซึ่งเป็น Ecosystem ที่เรา สะสมมานะฮะนี่ก็ในประเทศไทยอย่างเดียว แต่ถ้ารวมทั้งยุโรปเองด้วยต่างประเทศเองด้วยอย่างเวียดนามอีกนะฮะ
อืม
มันก็เกิน สามสิบ ล้านคนละ
อา
นะฮะตรงนี้ก็เป็น Ecosystem ที่ที่ powerful มาก
ค่ะ
สมมติคุณทีน่านำร้านมาเปิดกับเราในศูนย์การค้าเนี่ยเราสามารถเจาะจงให้เลยว่าจะอยาก communicate กับลูกค้าของเราหนึ่งล้านราย เจาะจงมาได้เลยบอกว่าจะเปิดร้านแบบไหน
ค่ะ อา
อยากได้ลูกค้าแบบไหนไลฟ์สไตล์แบบไหน
อืม อืม
นะตรงนี้ก็เป็น ecosystem ที่เราคิดว่า ไม่ไม่ไม่น่าจะมีขนาดนี้ในในประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
ก็ที่จริงเนี่ยทางทางเราเองเนี่ยนะ เราเปิดศูนย์การค้ามาเนี่ยตั้งแต่ศูนย์การค้าแรกๆเลยที่เราเปิดมาอย่างที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมาถึงวันนี้เนี่ยก็สี่สิบกว่าศูนย์ละเราอยากจะเห็นว่าคู่ค้าเนี่ยได้เติบโตไปกับเราอย่างอย่างแท้จริง แล้วเราก็เป็นเครือข่ายเดียวจริงๆที่สามารถช่วยคู่ค้าของเราได้
อา
เราเนี่ยก็มีอยู่ในทำเลที่ดี มีศูนย์ค้าที่ดี มีพื้นที่ที่ดี เพราะฉะนั้นการที่คู่ค้าของเราเนี่ยมีธุรกิจมีผลิตภัณฑ์นะจะนำเสนอกับลูกค้าเนี่ยนะเราก็อยากจะให้มาเปิดกับเรา
ค่ะ อา
มาลองเปิดทำธุรกิจกับเรา
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามีโอกาสแล้วแหละที่จะขยายธุรกิจต่อเนื่องไปอย่างสม่ำเสมอไปกับเราอีกหลาย
อา
ๆ ที่เลย
อื
นะฮะ
มค่ะที่ผ่านมาต้องบอกว่าเราเห็นตัวอย่าง success case เยอะแยะมากมายนะคะที่
ฮะ
proof ให้เห็นแล้วนะคะว่า เซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยมองทุกท่านเป็น business partner
ฮะ
ที่อยากจะให้ ทุกๆคู่ค้านะคะเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกับทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราเห็นจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเราเห็นความตั้งใจของทีมงานของทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะที่อยากจะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่กับคนที่มาเดินช้อปปิ้งอย่างเดียวแต่ว่าแบรนด์ดังระดับโลกแบรนด์ในไทยและแบรนด์ทุกแบรนด์ที่อยากจะเติบโตไปกับเซ็นทรัลพัฒนาจริงๆที่น่าเชื่อว่าวันนี้เนี่ยภาพที่เราเห็นนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นขอบคุณคุณแกะมากๆที่สละเวลามาร่วมพูดคุยและพาชมนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
คือการ ใช่ครับ ครับ เออเออ เออ ที่ ใช่ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง